สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ การใช้ gimbal นะครับ Smooth Q Zhiyun Smooth Q นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถูกออกแบบมาให้ใช้กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้กับกล้อง GoPro นะครับ หรือกล้องที่มีขนาดไซส์พอๆกับ GoPro นะครับ อย่างพวก stadycam นะครับ ก็สามารถ นำมาประยุกต์ใช้กับตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการที่ทดลองมานะครับ ก็มีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบแรกแบบที่ใส่เข้าไปตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ กับแบบที่สองนะครับ ก็คือใช้อะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันเลยดีกว่านะครับ ว่า ใช้งานยังไง ก็อันดับแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะตรงนี้มันจะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เราปรับ ตัว clamp ตัวนี้นะครับ ให้เป็นแนวตั้งนะครับ ก็คือเวลาเราใช้มือถือเนี่ย มันจะเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะฮะ โอเค งั้นก็ล็อกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ GoPro เอามาหนีบไว้เลยครับ การหนีบก็จะ หนีบอย่างนี้เลยนะฮะ ใส่เข้าไปตรงๆเลยนะฮะ นะฮะ แล้วดันไปด้านนี้ให้สุดนะครับ จากนั้นก็ balance ครับ balance ตรงนี้มันจะมีตัวปรับ balance ได้นะครับ ด้านหลังจะมี balance นะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะครับ กลัวว่ากล้องจะตกก็อาจจะหาหนังสติ๊กนะครับ หรือหนังยางอะไรมารัดไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะไม่แน่นนะครับ ถือไปอาจจะหล่นได้นะครับ อ่ะ ทีนี้ใช้งานนะครับ ก็เปิดปกติ power on อ่า โอเค เห็นไหมฮะ ครับผม ทีนี้ก็มาดูแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือ การใช้อะแดปเตอร์แปลงนะครับ การใช้อะแดปเตอร์แปลงนะครับ ให้ใช้กับกล้อง GoPro นะครับ ซึ่ง <coughs> ตัวนี้ ก็ น่าจะถูกดีไซน์มาให้ใช้กับ dji Osmomobile นะครับ เพราะน่าจะลงตัวได้มากกว่านะครับ ทีนี้ก็นำมา ใช้กับตัว Zhiyun เนี่ยซึ่งอาจจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะฮะ ก็ ก็จะมีตัวล็อกตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ก็นำมาประกอบครับ อ่ะนิดนึงครับ จะบอกว่าในตัวของ Zhiyun นะครับ Smooth Q นะครับ มันจะมียางรองอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมเอาออกไป เพราะว่า ลองปรับแต่งแล้วปรากฏว่ามัน balance ไม่ได้นะฮะ ก็เลยเอาออกไปนะครับ แล้วก็แปะด้วยเทปกาวไว้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเอียงนะฮะ ก็เราก็ปรับแต่งตรงนี้นะฮะ ให้มัน balance ยึดแกนนี้นะครับ โอเค เริ่มได้แล้ว อ่า โอเค จากนั้นก็ล็อกครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็ นี่คือติดตาม standard ทั่วไปนะครับ ก็คือหันหน้าออกด้านนี้นะครับ เวลาใช้งานก็ถืออย่างนี้นะฮะ ถ่ายก็อย่างนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือ เนื่องจากว่าเลนส์ของกล้อง GoPro เนี่ย <coughs> มุมมันกว้างมากนะครับ ก็ แน่นอนมันจะติดตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในเฟรมด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้กับมือถือเนี่ยมันไม่ติดแน่นอนนะ เพราะว่ามือถือเนี่ยมุมมุมรับภาพของมันแคบกว่านะครับ แต่ GoPro มันจะวายนะฮะ มันก็จะเก็บตัวนี้เข้าไปนะครับ ยังไงก็ติดมาแน่นอนนะครับ ทางแก้ก็คือกลับด้านนะครับ กลับด้านก็คือเป็นด้านเซลฟี่นะฮะ ซึ่งมันก็จะลงตัวพอดี นะโอเค อันนี้เอียงไปนิดนึงก็ balance ใหม่นะครับ โอเค จากนั้นก็ล็อกครับ อ่า ทีนี้ก็ใส่จะเป็นด้านกับด้านอย่างนี้นะฮะ ถ้าหันมาจากด้านหน้านะ นะครับ ก็เวลาถ่ายนะครับ ก็ถืออย่างนี้นะฮะ ข้อดีของ Smooth Q นะครับ ก็คือมันสามารถ ถ่ายแบบเซลฟี่ได้นะครับ ก็คือกลับด้านนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าถ่ายยังไง ถ้าถ่ายทั่วไปนะครับ ถืออย่างนี้ก็คงไม่สะดวกใช่ไหมฮะ ถ่ายไปแล้วก็ กดปุ่มกดอะไรก็ลำบากนะฮะ เดี๋ยวลอง on ดูนะครับ power on อ่า นะฮะเป็น default ของมันนะฮะถ้าเราถือถ่ายอย่างนี้ก็โอเค ไม่ติดแกนมอเตอร์แล้ว แต่การ control เนี่ยมันจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ ก็มันจะมีโหมด เซลฟี่นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆกับกลับหลังหันนะฮะ กดสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เห็นไหม ทีนี้เราก็สามารถ control จากด้านนี้ได้ปกตินะครับ นะฮะ ก็ถือว่าสะดวกเลยนะครับในการใช้งานนะครับ control ก็เหมือนกับ ด้านปกติเลยนะครับ นะฮะด้านนี้ก็ไม่ติดนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้ เราก็ได้กรอบล่างนะครับ ตัว Smooth Q นะครับ กับกล้อง GoPro แล้วนะครับ ซึ่งแบบที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นแบบไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ เพราะว่า มันมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ ควบคุมได้ง่ายนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือ เอ่อมันไม่สามารถดูจอได้นะครับ ก็อาจจะต้อง sync กับมือถือนะครับ เพื่อดูภาพนะครับ หรืออาจจะถ่ายแบบดอๆไปนะครับ เพราะว่า GoPro มันเป็นเลนส์ที่มุมกว้างอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเก็บได้หมดอยู่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องโหมดกันอีกครั้งนะครับ อืมโหมดนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันจะอยู่ด้านนี้ใช่ไหมถ้าอยากจะกลับด้านก็ให้กดสี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โหมดแรกนะครับ ก็คือกลับด้านนะครับ กดต่อเนื่องกันสี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมมันก็จะกลับด้านนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะกลับด้านนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดต่อต่อเนื่องกันนะครับ อ่า ทีนี้เราก็สามารถควบคุมได้อิสระนะครับ เรามาดูโหมดแรกนะครับ โหมด default มันก็คือโหมดแรกก็เป็นโหมด follow นะครับ follow mode นะครับ ก็คือเวลาเราหมุนมือไปด้านไหนเนี่ย อ่า ตัว gimbal ก็จะหันไปด้านนั้นนะครับ เราก็กำหนดให้ตัวนี้เป็นด้านหน้าไปนะครับ เราก็จะหมุนมันก็จะแพนตามนะครับ อ่า อันนี้จะปรับซ้ายขวาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะหมุนตามที่เราหมุนอยู่แล้ว เราจะปรับได้แค่ ขึ้นบนลงล่างเท่านั้นเองนะครับ อ่า ต่อไปถ้าเรากดหนึ่งครั้ง มันจะกลายเป็นโหมดชื่อว่าโหมดล็อกนะครับ คือมันจะล็อกไว้เลยนะฮะ ล็อกอยู่กับที่เลยนะครับ ไม่ยอมเคลื่อนไปไหนนะครับ ต่อให้เราหมุนยังไงมันก็จะอยู่กับที่นะฮะ อ่า โหมดล็อก โหมดล็อกนี่ก็ ปรับได้อิสระนะครับ เราจะล็อกไว้ที่มุมไหนก็หมุนไปเลยนะครับ อ่า ล็อกนะฮะ ต่อไปถ้าเรากดสองครั้ง หนึ่ง สอง อ่า มันก็จะกลับมาเป็นโหมด ชื่อว่าโหมด rotate นะครับ อย่างนี้นะฮะ อืมนะฮะมันจะ rotate ก็คือมันจะเอียงอะฮะ มันจะปรับได้แค่ซ้ายกับขวานะครับ ก็คือปรับเอียงซ้าย ปรับเอียงขวา ขึ้นบนลงล่างไม่ได้นะครับอ่า ถ้าเราอยากจะกลับมาที่เดิมเราก็กด หนึ่งครั้งนะครับ มันจะไม่กลับเป็นโหมด default นะ มันจะกลับมาเป็นโหมดล็อกนะครับอ่าถ้าเรากดสองครั้งอ่าทีเนี้ย จะกลับมาเป็นโหมดเดิมแล้วนะครับ ลักษณะของมันก็คือจะเป็นลักษณะของวนลูปนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีภาพขึ้นประกอบให้ดูนะครับ มันก็จะวนเป็นสี่เหลี่ยมเอ้ยเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ วนอยู่เรื่อยๆนะโหมดของมันนะครับ ก็ ใช้ใหม่ๆก็อาจจะสับสนนิดนึงนะครับ แต่โหมดที่ใช้บ่อยแล้วก็ใช้ง่ายก็คงเป็นโหมด ตัวแรกนะครับที่เป็น default ของมัน ก็คือโหมด follow นะครับ นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ขอจบนะครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ